แต่ถ้าเราล้มตะเข็บฝั่งนี้เราก็ต้องโค้งอีกฝั่งนี้
จ้ะ เขาจะมองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อย กลัวท่านผู้ชมมองไม่เห็น ผ้ากระดำดำ
มีตัวอย่างไปก็คิ้วได้แล้ว
ต้องมีวิธีทำให้ด้วยสิ เมื่อก่อนเนี่ยผมพลาดเวลาเอางานไปส่งใช่ไหมไม่มีตัวอย่าง
อ๋อ
ไม่เราทำงานไม่เป็นไงพี่เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีตัวอย่างให้เขาไง เราก็บอกเขาปากเปล่าไง งานมันก็ช้า
ที่มันไม่ล้มตะเข็บมันไม่ขี้ แต่ถ้ามีเป็นสีคิ้วมันก็น่าจะช่วยได้จริงๆอ่ะ
ต้องลองเราต้องลองเทียบกัน เรียบร้อย